สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาแอบดูอึ่งออกลูกนะครับออกไข่ อาจจะต้องเบาๆเสียงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า กำลังใช้สมาธิของอึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าตอนนี้ก็ว่าประมาณเกือบเก้าโมงแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อคืนผมก็หลอกอึ่งให้ ด้วยฝนเทียมที่ทำขึ้นเองนะครับที่อยู่ข้างบนนี้ผมขยับตัวเยอะไม่ได้นะครับนี่ก็ ผมก็เปิด YouTube ตัวนี้นะครับที่เห็นตัวนี้ก็คือ YouTube ตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับก็คือเปิดเสียงอึ่งที่ผมทำขึ้นเองนะแล้วก็แอบดูอึ่งผ่านช่อง ยืนตรงๆไม่ได้เพราะว่ามันสว่างนะเห็นไหมครับที่ คอยดูนะครับจะมีปฏิกิริยาที่ความเคลื่อนไหวอยู่ข้างๆตอผักตบนะครับ ตอผักตบข้างล่างตรงนั้นนะครับตรงปลายนิ้วมือผมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอึ่งมาหลายคู่ครับ อึ่งเผ้าล้วนๆเลยครับท่านผู้ชมอยู่ตามพื้นน้ำเห็นไหมครับ ก็จะมีการกดดำหัวลงไปของตัวเมียเสร็จแล้วก็จะยกก้นขึ้น แล้วไข่ออกมาด้านท้ายนะครับตัวผู้ก็คงจะ ฉีดน้ำเชื้อผสมกับไข่นะเห็นไหมครับนั่นแหละตรงนั้นแหละครับ คือถ้าได้ธรรมชาติถ้าเราสร้างให้เขาอยู่ แบบธรรมชาตินี้ได้เราก็จะมีปฏิกิริยาที่ ในเชิงการผสมพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์แบบนี้ครับโดยที่ ถ้าในแหล่งธรรมชาติทั่วๆไปตอนนี้เมื่อฝนตกมาเนี่ยไม่นานน้ำก็ระเหยแห้งไปไข่ไม่ทันได้มีการ ออกมาติดเป็นตัวหรือเป็นตัวเล็กๆก็จะไม่ทันได้มีชีวิตแบบนั้นก็จะ ตายไปพร้อมกับแสงแดดที่แผดเผานะครับแต่ว่าถ้าเรา อนุรักษ์ด้วยวิธีแบบนี้ก็จะ อย่างน้อยก็จะเป็นการศึกษาแล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรของอึ่งไปด้วยครับถึงจะใช้เวลาเลี้ยงที่ยาวนานนะครับ ก็จะมีตอนนี้ที่อยู่ในจอภาพก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คู่นะครับเท่าที่มองเห็นแต่ว่าอยู่นอกเหนือจากตรงนี้ก็เยอะเพราะว่า อยู่ในฟาร์มผมในบ่อนี้ก็มีเป็นร้อยคู่นะครับ ถ้าเขาจะมีสิ่งยั่วยวนนะครับพอดีวันนี้ ถึงจะฝนไม่ตกแต่ บรรยากาศจะครึ้มๆนะครับน่าจะฝนตกช่วงบ่าย ผมก็เลยลองเปิดเสียงในตอนเช้าดูที่จริงเปิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนก็ได้ไข่มาจำนวนหนึ่งแต่ตอนเช้าก็ยังมีควันหลงที่อึ่งบางตัวที่ยังไม่ได้ไข่นะครับก็มาจับคู่กันตอนเช้าด้วยบรรยากาศที่ผมสร้าง ให้เขาเกิดขึ้นมาให้เขารู้จัก การใช้ชีวิตแบบนี้นะครับโดยเลียนเสียงเสียงธรรมชาติ นะครับมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณสิบคู่นะครับตอนนี้ก็คงจะค่อยๆทยอยไข่ไปเรื่อยๆจนหมด วันนี้น่าจะได้ไข่อยู่เต็มพื้นน้ำตรงนี้นะครับทั้งอึ่งเผ้าอึ่งยางส่วนใหญ่จะเป็นอึ่งเผ้าครับ เสียงอึ่งร้องต่อเนื่องนี้ผม ทำขึ้นเองนะครับโดยใช้เสียงของอึ่งที่นี่แหละครับท่านผู้ชม
ก็ยังมีปีนออกไข่อยู่
เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้คงจะจบไว้
ปีนยังไงก็ออกไม่ได้
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
แล้วก็
เดี๋ยวจะไปทำงานต่อก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
มันก็พยายามจะปีนออกเหมือนกันครับ